รถคันนี้ผมบอกเลยว่าผมใช้ตอนตั้งแต่ผมสมัยเรียนผมบอกพูดเลยว่าเวลามันพับเบาะข้างหลังเนี่ยนะมันเก็บของได้โคตรโคตรเยอะเลยจัดทรงลงล้อมาโหลดมาสวยๆอมสวยๆแต่ในส่วนภาพใหญ่ๆเนี่ยมันเป็นความเดิมนะครับสิ่งที่มันเปลี่ยนไปของเจ้าคันนี้ก็คือล้อนะครับคันนี้ตัวล้อเนี่ยเป็น TE37 นะครับยางฮันคุกนะครับดอกสวยๆเลยนะครับพร้อมใช้ ยกได้ ใช่ไหม วางได้ พับได้อีกแล้วเวลามันพับเนี่ย โอ้โห มากับรถยอดฮิตนะครับ รถคันนี้ผมบอกเลยว่าผมใช้ตอนตั้งแต่ผมสมัยเรียนผมบอกพูดเลยว่าเวลามันพับเบาะข้างหลังเนี่ยนะมันเก็บของได้โคตรโคตรเยอะเลยมันเป็นข้อดีของรถเขาเลยแล้วเรียบเรียบแบบพื้นเรียบๆเลยก็ถ้ามีลูกเล็กเด็กเล็กแดงนะถ้าไปดูก่อนรีวิวก่อนนั้นนี้ผมจะบอกเลยว่าปูที่นอนนอนได้เลยนะครับรถคันนั้นก็คือ Honda Jazz GE นะครับตัวปี 2009 ตัว S นะครับก่อนหน้านี้เรารีวิวปี 2012 แม้ 60,000 โลไปแล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้เรามาใหม่แต่คันนี้เราจะเป็นแนวแบบวัยรุ่นหน่อยทรงซิ่งๆเลยแล้วก็เป็นรถที่ขับดีมากเครื่องเดิมนะครับเรามีการแบบโหลดจัดทรงลงล้อนิดหน่อยนะครับแล้วก็มีเกจวัดสวยๆให้นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปรีวิวภายนอกภายในกันดีกว่าในส่วนของเรื่องโครงสร้างไม่ต้องห่วงเราขายรถโครงสร้างดีแน่นอนนะครับไม่มีการชนหนักที่ความตัดต่อนะครับไปดูกันดีกว่าครับ ตอนนี้อยู่กับเจ้ารถ Honda Jazz GE นะครับปี 2009 ตัว S มองภายนอกเป็นไงจัดทรงลงล้อมาโหลดมาสวยๆอมสวยๆแต่ในส่วนภาพใหญ่ๆเนี่ยมันเป็นความเดิมนะครับ part ไม่มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมมีการจัดทรงลงล้อแล้วก็โหลดเตี้ยนิดหน่อยแล้วก็ติดเกจวัดเปลี่ยนปลายท่อนิดเดียวนะครับไปไม่เสียเวลามาดูเลยดีกว่าครับภายนอกนะครับไฟหน้าเดิมนะครับกระจังหน้าเดิมนะครับมีเปลี่ยนโลโก้ H แดงมากันชนเดิมนะครับสิ่งที่มันเปลี่ยนไปของเจ้าคันนี้ก็คือล้อนะครับคันนี้ตัวล้อเนี่ยเป็น TE37 นะครับยางฮันคุกนะครับดอกสวยๆเลยนะครับพร้อมใช้นะครับโหลดมาให้หล่อๆนะครับสำหรับวัยรุ่นที่ซื้อไปก็ ไม่ต้องแต่งเพิ่มแล้วนะครับแต่งแบบนี้เขาเรียกว่าแนวแบบยุ่นๆหน่อยนะครับเน้นเดิมขับดีเกาะถนนเราเน้นประมาณนั้นนะครับไฟท้ายนะครับเปลี่ยนเป็นตัว minor ให้แล้วนะครับเป็นอย่างนี้เป็น LED นะครับแล้วก็มีคาดกลาง LED อย่างนี้นะ มีโลโก้ RS ให้ด้วยนะครับ เดิมๆเลย H แดงมาให้นะครับตัวนี้มันแท้แหละเราเลยไม่ค่อยอยากเปลี่ยนนะครับปลายท่อนี่เสียงนุ่มมากเมื่อกี้ขับมา นะ ข้อดีของ Jazz GE เนี่ยกุญแจเป็น EMO นะครับมันกันขโมยเวลาลูกค้าเนี่ยไปปั๊มมาแบบไม่ได้ใส่ IMMI เนี่ยเวลาสตาร์ทเนี่ยมันจะสตาร์ทไม่ติดนะมันจะแชะอย่างเดียวนะครับแต่ไขเปิดประตูได้นะ โดยรวมนะครับด้วยความที่มันเป็น Jazz GE เนี่ยความ standard ของมันเสน่ห์ของมันคือความที่มันเป็น manual ล้วนๆแล้วก็ขับง่ายวงเลี้ยวแคบห้องโดยสารขนาดใหญ่นั่งง่ายพื้นที่เก็บของเยอะเนี่ยแหละมันคือข้อดีของ Jazz GE นะครับสำหรับใครที่ซื้อคันนี้ไปผมบอกเลยว่าถ้าไม่ได้เน้นออปชันที่ความหรูหราอะไรเยอะแยะแต่เน้นความสปอร์ตใช้งานได้ครบครันนะ Honda Jazz ที่ตอบโจทย์จริงๆ เปิดมาโครงสร้างนะครับเนี่ยผมดึงให้ดูก่อนเลยนะครับเม็ดเดิมหมดนี่มีจุดเว้าสีมาให้ด้วยอย่างนี้ดูง่ายเลย ไม่ต้องไปดูเม็ดละถ้ามีอย่างนี้เดี๋ยวเดิมเราข้ามไปดูฝั่งนู้นเนี่ยมันมีก็คือจบเลยนะครับเหมือนกันเป๊ะๆนะแต่คราวนี้มาดูก่อนประตูนี่มันไม่ได้แกะนะก็เปิดมา นี่มีสติกเกอร์อย่างเงี้ยจบดึงมามีเว้าสีไหมมีเว้าสีนะครับเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการดูรถตระกูล Honda นะเดี๋ยวเข้ามาดูฝาท้ายนะ เมื่อกี้ฝั่งนี้เราบอกว่ามันมีจุดเว้าสีมันต้องมีสองข้างเลยนะครับ เห็นไหม เหมือนกันอย่างกับแกะนะครับเราก็ไม่ต้องไปดูเม็ดมันละนะครับแสดงว่าคู่หน้าเนี่ยเดิมเมื่อกี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนู้นมีติ๊กเกอร์นี่มีติ๊กเกอร์มีเว้าสีฝั่งนี้มีเว้าสี มันคือความชัดเจนเลยครับว่ามันเดิมหมดแต่มันใช้กับรถทุกคันไม่ได้นะครับบางคันมันไม่มีเว้าสีหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็อาจจะดูยากหน่อยก็ต้องมาไล่เม็ดไล่น็อตดาวเอาดูอีกทีหนึ่งนะครับเปิดฝาท้ายมานะครับน็อตเดิมเลยขออนุญาตใช้กุญแจชี้น็อตเดิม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  นะครับ เดิมๆหมดเลยนะครับเปิดมาในซุ้มยางอะไหล่ตรงนี้นะที่วางยางอะไหล่ ทึบอยู่ครบหมดนะครับฟิงโค้ดเดิมตรงนี้เดิมโรงงานแม่แรงอยู่ครบคันนี้ทุกอย่างครบหมดเลยนะครับก็พูดง่ายๆว่าโครงสร้างก็แทบจะเป็นเดิมเลย 100% นะครับ มาดูห้องเครื่องก่อน เนี่ยมันเป็นรถเล็กฝากระโปรงมันก็เบามือเดียวก็ยกขึ้นแล้วนะครับเปิดมาดูสิ คานหน้าเดิมไหม 100% เลยครับไม่มีผ่านการไขการแกะด้วย นะครับน็อตฝากระโปรงก็เดิมนะครับเดิมหมดเลยนี่ติ๊กเกอร์ฝาเห็นไหมเหลืองๆอย่างนี้สบายใจได้ติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบติ๊กเกอร์ฝาอยู่ครบนะครับตะเข็บเดิมโรงงานเลยนะครับทุกอย่างเดิมหมด นะแผ่นกันความร้อนอยู่ครบโอ้โห คันนี้เดิมเลยครับ 100% โครงสร้างเดิมๆนะครับไม่มีแกะไม่มีถอดเดิมหมดเลยนะครับไปเราไปดูภายในกันหน่อย เป็นไงดูเบาะสิ สวยกิ๊บเลยอ่ะสวยกิ๊บเลยนะครับแล้วก็เสน่ห์ของ Honda Jazz อย่างที่ผมบอกที่ผมชอบใช้เพราะว่าอะไรรถ Honda Jazz เป็นรถที่วางแก้วได้เยอะมากขวาซ้ายแล้วก็ตรงนี้อีก2เฉพาะคนขับด้านหน้านี่4แล้วนะวางแก้วได้6ใบ เก๊ะนะครับเปิดบนได้ เปิดล่างได้อีกคู่มืออยู่ครบเห็นไหม วิทยุนะครับตัวนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นตัว S ก็จะเป็นวิทยุลอยอย่างนี้ไม่ได้ฝังเสน่ห์ของมันคืออะไรอีกเวลาคุณเอาไปใช้คุณเปลี่ยนเอา Android ใส่ได้เลยไม่ต้องซื้อหน้ากากใหม่ HONDA Jazz แอร์เย็นโคตรโคตรผมพูดเลยว่าแอร์เย็นมากเป็นรถที่แอร์เย็นจริงๆครับคือไม่รู้ว่าทำไมของ Honda ตัวนี้ Honda แอร์เย็นมากๆผมใช้ก็ หนาวอ่ะนะครับมีเกจวัดมาให้นะครับตัวนี้แต่งมาแบบซิ่งๆนะแค่วัดรอบเฉยๆนะไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมแบบแก้ไขอะไรไม่ได้แก้นะครับพวงมาลัยก็ใหม่มากนะครับมี สวิตช์ไฟตัดหมอกมาด้วยนะแล้วก็เสน่ห์ของ HONDA Jazz อีกอย่างหนึ่งนี่เห็นพวงมาลัยอย่างนี้ขึ้นลงได้นะครับยืดหดได้ด้วยนะ นี่ยืดหดได้ด้วยนะนี่คือ HONDA Jazz นะครับคือผมชอบมากเลยมันเป็นรถที่แบบ ครบครันมากๆนะครับแล้วก็นั่งสบายจริงๆ HONDA Jazz เบาะหลังมันจะไม่เหมือนรถเก๋งนะเบาะหลังเนี่ยมันอย่างนี้ได้ ยกได้ ใช่ไหม วางได้ พับได้อีกแล้วเวลามันพับเนี่ยลูกค้าสังเกตเห็นไหม มันจะเรียบฝั่งนี้พับก็เรียบนะครับซึ่งเบาะแถวหลังเนี่ย60ฝั่งนี้40นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง HONDA Jazz ยกขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม กดตรงนี้ลงไปคุณสามารถวางกระถางต้นไม้ตรงนี้ได้เลย ดูสิ เห็นป่ะ คือเบาะมันพับได้หลายอย่างอเนกประสงค์มากๆนะครับแล้วก็ใต้เบาะอันนี้สามารถเก็บของได้ด้วยนะบางทีเผื่อแบบเก็บเล่มเก็บอะไรก็เอามาเก็บไว้ในนี้ได้นะครับคันนี้มันเป็น HONDA Jazz ตัวนี้มันเป็นตัวต้นแบบที่แบบ ความหวือหวาของการที่เป็นรถที่ใช้แบบอเนกประสงค์มากๆนะครับเนี่ยพับมาก็คือแบบกว้างโคตรๆเลยนะ กว้างแบบโคตรๆสำหรับเบาะนะเวลาที่เราพับขึ้นไปอย่างนี้เราลงยกนี้ขึ้นนะครับก็ลงอย่างนี้นะแล้วก็ พับอันนี้ลงมาสำหรับใครที่ทุกของซื้อของหรือว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้านะไปตลาด ไปเที่ยวต่างจังหวัด คุณวางกระเป๋านะฝั่งนี้คุณวางที่นอนให้เด็กนอนก็ได้นะครับวิ่งไกลๆแล้วรถมันขับดีอยู่แล้วประหยัดน้ำมันด้วยครบคันโคตรๆแล้ววางแก้วได้อีกที่ประตูซ้ายขวาเลยนะครับก็ตัวแผงประตูของเขาเนี่ยจะเป็นลายเดียวกับเบาะนะครับเราจะเห็นเป็นอย่างเงี้ยลายเดียวกับเบาะเลย นะครับก็ผมพูดอย่างนี้แล้วกันว่าใคร อยากได้รถที่เป็นรถเก๋งขนาดเล็กแล้วก็ใช้แบบครบครัน HONDA Jazz ตอบโจทย์จริงๆครับถ้าไม่ได้มีเรื่องของการว่าเก็บของแล้วกลัวกลิ่นเข้ามาห้องโดยสารนะ HONDA Jazz ครบจริงๆนะครับไปเราไปดูราคากันหน่อยดีกว่าครับว่ามันเป็นยังไงบ้างไปครับ โอเคครับผมย้ำรุ่นกันหน่อยนะครับเป็น HONDA Jazz นะครับ 1.5 ตัว S นะครับปี 2009 นะคันนี้ก็บอดี้เดิมๆนะครับมีการจัดทรงลงล้อโหลดเปลี่ยนท่อมาภายในเดิมๆโคตรสวยภายในใหม่มากนะครับแล้วก็ผมก็บอกข้อดีของเขาไปหมดแล้วว่ามันทำอะไรบ้างข้อเสียของเขาเหรอที่บางคนคิดนะคือออปชันมันอาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับในเรื่องของแบบ cruise control แอร์ออโต้อะไรเงี้ยผมมองว่าตัวนี้มันทำได้นะครับแอร์มันใส่ออโต้ได้แต่ cruise control ไม่มีนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่ครบแล้วก็ราคามันเบาบางมากมันผ่อนเพียงแค่ประมาณ 5,000 6,000 เท่านั้นเองนะครับคันนี้นะครับราคาพิเศษเลย 289,000 บาทผ่อนเริ่มต้นนะครับ 5,000 7 ปีนะครับสำหรับเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับก็สนใจสอบถามข้อมูลนะครับโทรมาได้เลยนะครับที่ 086-495-6653 หรือโทรไม่ติดมีเบอร์อื่นอยู่ด้านล่างก็ลองกดจิ้มๆดูบางทีอาจจะสะดวกไม่รับหรือติดสายลูกค้าโทรได้เลยหลายเบอร์นะครับแล้วก็หรือ add ไลน์มาคุยกับเราที่ @japautocar ได้เลยย้ำเลยนะครับคันนี้สวยจริงเลขไมล์150,000 160,000ก็ถือว่ารถ 12-13 ปี ปี 10,000 กว่าโล 20,000 โลไม่เยอะครับใช้น้อยนะครับแล้วก็รับประกันหลังการขายสูงสุด 2 ปีเลยนะครับแล้วก็ซ่อมถูกซ่อมง่ายดูแลง่ายตอบโจทย์จริงๆวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปแล้วครับกับเจ้า HONDA Jazz ไปแล้วครับสวัสดีครับ ผมขอฝากคลิปเก่าๆนะครับไว้ทางด้านขวานี้นะครับก็จะมีคลิปรถสวยๆดีๆมารีวิวนะครับเผื่อใครกำลังมองหาหรือว่ากำลังสนใจอยู่เข้าไปติดตามเข้าไปดูกันได้นะครับ